สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทูตเฟียสค่ะ
ทูตลีตาค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะพาทุกท่านไปตามรอยพระราชาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ตามรอยพระราชา
ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพมหานครนะคะ บางกระเจ้าคงเป็นหนึ่งในสถานที่ยอดฮิต เพราะว่าเดินทางสะดวกและยังมีเสน่ห์กลิ่นอายแบบชีวิตกึ่ง slow life ของคนในละแวกนี้ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ในสมัยก่อนเนี่ยต้องประสบปัญหาน้ำท่วม ด้วยลักษณะทางกายภาพของแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาจนถึงอำเภอปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนั้นได้มีความคดเคี้ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำเภอพระประแดงที่เป็นท้องคุ้ง มีลักษณะคล้ายกับกระเพาะหมูทำให้ระบายน้ำได้อย่างล่าช้าในช่วงฤดูน้ำหลาก แต่ด้วยความห่วงใยราษฎรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงได้ทรงเร่งศึกษาหาทางแก้ไข โดยยึดหลักการเบี่ยงน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำสู่ทะเลให้เร็วที่สุดค่ะ
และด้านหลังที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ คือโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพ อันเนื่องมาจากพระราชดำริพ.ศ. 2549 ภายใต้การดูแลของหน่วยงานหลัก 3 หน่วยงาน คือกรมชลประทาน กรุงเทพมหานคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปรับปรุงคลองลัดโพพร้อมก่อสร้างอาคารประกอบในคลองตามความเหมาะสม เพื่อลดระยะทางระบายน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลอ้อมคุ้งบางกระเจ้า และด้วยพระปรีชาญาณของรัชกาลที่ 9 ได้ใช้ประโยชน์จากคลองลัดโพ ซึ่งเดิมมีอยู่แล้ว แต่ตื้นเขินนำมาคิดเป็นเส้นทางลัดเพื่อช่วยเร่งระบายน้ำหลากและน้ำท่วมขังระหว่างสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่ทะเลค่ะ
สำหรับผลลัพธ์ของโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพนี้นะคะ ก็สามารถลดระยะการไหลของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา จากเดิม 18 กิโลเมตร ลดเหลือเพียง 600 เมตร และลดระยะเวลาการไหลของน้ำจากเดิมใช้เวลาถึง 5 ชั่วโมง ก็ลดลงเหลือเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นค่ะทำให้ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้นั้นลดลง การจราจรคมนาคมก็สะดวกมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ ช่วยคืนความสุขให้ราษฎรอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
นอกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรายังทรงรับสั่งไว้ว่า โครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพจะทำประโยชน์ได้อย่างมหัศจรรย์มีพลังงานมหาศาลจะใช้น้ำระบายผ่านคลองทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกหรือไม่ ทางกรมชลประทานจึงได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศึกษาวิจัยพลังงานที่ไหลผ่านประตูระบายน้ำคลองลัดโพจนได้ต้นแบบกังหันผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำติดตั้งบริเวณประตูระบายน้ำคลองลัดโพและสามารถนำกระแสไฟฟ้าที่ได้มาใช้ประโยชน์ได้ตามแนวพระราชดำริและได้รับพระราชทานนามสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์นี้ว่าอุทกพลวัตแปลว่ากังหันผลิตไฟฟ้าด้วยพลังน้ำไหล
หลังจากที่เราได้ชื่นชมพระปรีชาสามารถในการแก้ไขปัญหาน้ำหลากของในหลวงรัชกาลที่ 9 กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราสองคนต้องขอตัวไปเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจในสวนสุขภาพแห่งนี้ เพราะเราสองคนนั้นอยู่ที่
สวนสุขภาพคลองลัด
สวนสุขภาพคลองลัดโพ เป็นอีกหนึ่งโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย